สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามา fitting ชุดกันนะครับผมก็ธีมอาชีพในฝัน ไม่รู้ว่าทุกคนแต่ละคนจะแต่งเป็นอะไรกันนะครับ แต่ผมเดาไม่ยากครับจากเห็นชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มา fitting ก่อนอื่นก็ใส่หัวมอญนะครับผมถามว่าจะทำได้เองไหมบอกเลยว่าทำบ่ได้เด้อ <laughs> ต้องมีคนใส่ให้นะครับผมก็ใส่แบบนี้นะพี่เขาอธิบายนะครับผมก็เลยให้ มีคนอัดวิดีโอไว้นะครับเผื่อวันจริง เขาก็บอกว่าเขาจะส่งคลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับการ ตกแต่ง <laughs> กับการสวมชุดลิเกแบบนี้นะฮะ ก็วันจริงก็จะเป็นยังไงไปดูกันอีกทีหนึ่งในวันงานนะครับผมกับงานเลี้ยงบริษัทนะแต่ละคนก็คิดธีมของแต่ละคนไปนะครับ ส่วนผมก็นี่เลยจัดเต็มเลยจ้ะไม่สนใจนะจ๊ะว่า คนนั้นจะรู้แล้วว่าเราแต่งเป็นอะไรครับเราไม่สนใจเราออกสื่อเต็มที่ใครจะวัดก็วัดกันมานะฮะชุดนี้ฟิตๆเลยจ้ะ เสื้อแน่นๆ บอกเขาเลยว่า ขอขยับออกอีกนิดนึงได้ไหมครับผมเพราะมันแน่นมากเลยครับมันพอดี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 เกินไปครับขอออกอีกนิดนึงนะครับครึ่งนิ้วก็ยังดี <laughs> ชุดเต็มแบบนี้ครับจะกินไม่ได้นะฮะ
พี่เบียร์บอกว่า
ก็วันนั้นจะเป็นยังไงนะครับเตรียมดูกับหน้าผมทรงเครื่องพร้อมครับเจอกันครับ
มา fitting ชุดครับ
มาเต็มขนาดนี้ขึ้นเวทีได้เลยเหลือแต่หน้าอย่างเดียวนะจ๊ะ เราเจอกันคืนนี้ กับระเบียบวัฒนศิลป์จ้ะ
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่แล้ว
ใจเกินร้อย
<laughs> วงลิเกเขาชื่ออะไรบ้างอ่ะ
นั่นแหละ
ศรรามน้ำเพชรไง
ศรรามน้ำเพชรนะฮะ ผมพอจะไปเทียบกับศรรามน้ำเพชรได้ไหมเสียดายเตี้ยไปหน่อยเนาะ
น้ำเพชรกำลังดัง
ศรรามน้ำเพชรครับ
พี่เบียร์ถามว่าหนูเป็นนางเอกลิเกหรือเปล่า
ไม่ถ้าเรามาแล้วมึง ตึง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 